สวัสดีจ้า เราไม่ได้มาคัดกัน นี่ไม่ต้องเกรงใจนะว่าทำไมมันมักเชื่อไว้ แต่จะขออนุญาตเลี้ยงนะ เพราะว่า เราลืมไปว่าเราจะมาชีวิตรอดแล้วเราก็ใช้แบบนี้ไปแล้ว แล้วเราก็เลี้ยงแมวไปแล้วกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวด้วยกันนะคะ อ่า เดี๋ยวแม่มานะ หาของก่อน ได้ยาวหนึ่งอัน อ่ะ เอาหมดแหละตอนเนี้ย จน เนาะทุกคนจนเนาะ ตอนนี้เราจน หืม ดูโคตรยาก แต่ก่อนอื่นนะ เราว่า เราจะบุกบ้านก่อนก่อน อู้ บ้านแรกก็มีของเลย อ่านม้าเหรอ ก็ยังดีกว่าไม่มีนี่เนาะ อืม ไม่ใช่อะ ไม่ใช่ของที่เราต้องการอ่ะ โอ้ย บังคับยากมากเลยนาน อืม กล่องก่อนกล่อง ทุกคนเห็นใช่ไหม ทุกคนเห็นใช่ไหม มันมีเพชรด้วย เพื่ออะไรอ่ะ เพื่ออะไร ไม่รู้ อุ้ยบ้านนี้สดเลย เราจะเอาบ้านนี้เป็นบ้านของตัวเองแน่นอน อ่ะล้อเล่น ไม่มีอะไรเลยสักอย่าง เดี๋ยวจะมาปล้นที่นี่นะเนาะทุกคนเนาะ โอ้ที่นี่ ทุกคนไอเบิร์ก เราเจอไอเบิร์กแล้วทุกคน เจอไอเบิร์กทุกคน ทุกคน เราเจอไอเบิร์กเชื่อละ เชื่อละ เชื่อแล้ว โอเค เราจะเอากินถ่ายไปบ้านอย่างนี้แล้วกันนะ เราจะทำเป็นบล็อกก่อนนะทุกคน ได้ประมาณหกบล็อก ไหนดูดิมรกตแล้วเท่าไหร่เท่าไหร่ โอ้โหมรกตได้แค่กี่อันเองอ่ะ มรกตได้แค่สองอัน เพชรไม่ได้เลย เอ้าทองยังเหลืออยู่ ก็ว่ามันหายไปไหน โอ้ได้แปดก้อนนะทุกคน เก็บของมีค่าวันนี้ก่อนนะทุกคน เราเกิดตรงนี้ทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเราต้องนอนก่อนนะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม minecraft กัน ใช่ เราคงไม่เล่นเกมแบบเกมกระชาไลท์หรอกเนาะ เราเล่นเกม minecraft กันดีกว่า นอนไม่ได้ monster ก็ไม่ได้อยู่ใกล้ ฮ่า นอนได้แล้ว โอเคทุกคน เราว่าเราบุกบ้านมันทุกหลังอะเนาะ อันนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะ หมู่บ้านไม่ค่อยเยอะมาก เพราะเราบุกบ้านมันทุกบ้านแล้วอะ อ่า เราจะเอาแมวไปด้วยนะทุกคน อืม น้องเหมียวจะตามแม่มานะ มานี่ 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 มา มา มาตามมานี่ มา ใครยังไม่โดนล้ำที่ใครยังไม่โดนไอ้นี่เชือก อ่า มาก่อน เหลืออันนึง เหลืออันนึง อ่ะ ตัวนี้ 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 อ่า คราวนี้ทุกตัวสามารถตามแม่ได้แล้วใช่ไหม แม่ก็จะเอาวัวไปด้วย ไปกันทุกคนไป ก่อนอื่นเราต้องเอาแมวไปไว้ที่บ้านก่อนเนาะ สกิลตั้งอยู่แถวนี้ทุกคน ขุดได้ เพราะมีภาพไง อยู่นี้กันก่อนนะ Sit down Sit down Sit down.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  อยู่นิ่งๆ Sit down. ไปไหน โอ้ เจ้าลูกแมวน้อย เคละ ต้นไม้เอาเหรอ ว้าว เราจะตัดต้นไม้กัน วันนี้เราน่าจะไม่ได้